เอาล่ะท่านผู้ชมทั้งหลาย ผมก็เบื่อมากแหละในการทำคลิป ซึ่งเราไปดูประวัติค้นหาของ YouTube ของเราดีกว่า คลิปนี้ก็อย่าลืมกด ไม่ต้องกดไลค์กดแชร์ด้วย แต่แค่ขอกดให้กดติดตามก็พอละ ดูสิ ช่องเราติดตาม 5 คน แล้วก็เฮ้ยอย่าทำแบบนี้ ส่วนเราไปดูช่องหลักของเรากันเลยนะครับท่านผู้ชม ช่องหลักก็จะนี้ นี่คือช่องหลักของเรานะครับท่านผู้ชม 51 คน ไม่ได้บอก เอ้ย แจ้งเตือนคลิปใหม่ล่าสุดของเรา นี่ก็จะมีคลิปนี้ คลิปนี้ไปดูกันได้นะครับ ชื่อช่องก็ตามนี้เลยครับ เลียวดมี่ วิดีโอ 33 ลาย สงสัยไหมครับ ทำไมหลังจากนั้นเขาไม่อัดคลิปยาวๆเลย อ๋อ ไม่ใช่อะไรหรอก โทรศัพท์เขาพัง ก็ไม่มีอะไรมากหรอก คุณจำครึ่งซีกนี้ คุณจำครึ่งซีกนี้ไว้นะครับท่านผู้ชม แล้วคุณก็ไปดูครึ่งซีกของอันนี้ นั่นแหละคือผม อัปเดตลงต่อรายวัน คลิปใหม่ล่าสุดของเรา เราขอเอาละครับท่านผู้ชม โอเค เสียงยังล่างเหมือนเดิม เอิ่ม ทั้งหลาย ไปทำดีกว่า แกะตะวัน ดูสิ
เฮ้ย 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 อย่าทำแบบนี้ อย่าทำแบบนี้ มาเกิดแบบนี้ได้ไงเรา โอ้ แตก โอ้ย
อ่ะล่ะ คลิปของเราก็จะมีสองคลิปวิดีโอ คลิปสองสตองเกต ก็คลิปนี้จะผิดพลาดหน่อยนะครับท่านผู้ชม ส่วนก็อย่าลืมไปช่วยติดตามช่องน้องผมด้วยนะครับ นี่คือช่องน้องของช่องน้องผม 37 คน เรื่องมันเศร้าเยอะกว่าผมอีก ทำไมมันเศร้าขนาดนี้วะ แล้วเศร้าไปทำไม ช่างมันครับท่านผู้ชม เอาแล้วนะ ก็คลิปทั้งหมดของผมก็มีแค่ อะไรวะ อ่ะ ดูนี้เป็นฉากจบนะครับ
And if you don't, I'll dance.